อุ้ยฝนหนุนมีปลาอุ้ยมีปลาฝนใช่
มีหรอมีหรอ
ฝนวันนี้เรามาหว่านแหกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้น้ำเป็นฟองเลยนะครับเนี่ย น้ำมันก็ใสนะครับแต่ทำไมมันเป็นฟองเนาะ
ใช่
เนี่ยข้างหน้ามันก็ใสนะน้องโฟนเห็นไหม
ใช่
แต่มันเป็นฟอง ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่า มันเราดูแล้วมันเหมือนกับว่าน้ำเสียเลยทุกคนดูว่าเหมือนน้ำเสียไหม มันเป็นฟองอย่างนี้
มันเขียวป่ะ
ที่จะมีปลาเนี่ย อุ้ย อุ้ยฝนหนุนมีปลาอุ้ยมีปลาฝนใช่
มีหรอมีหรอ
ฝนดุบดับดุบดับเลย
ปลาช่อนป่ะ
อุ้ยปลาตะเพียน
อุ้ยตัวใหญ่ด้วย
ใช่ใช่ใช่ อุ้ยหลายตัวเลยน้องฝน
เฮ้ย แปลกๆแล้ว
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ด้วย
ทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเผายัง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่
อุ้ยทุกคนตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
เฮ้ยปลาขยงตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยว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  ปลาอะไร อุ้ยอุ้ยโอ้โหเพียบเลย
กำลัง อุ้ยทุกคน
เดี๋ยวมาปลดบนรถมาปลด
ไม่คือท่อนี้ไม่เคยได้เยอะเลย
บนรถปลดบนรถขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย มามามา ไม่เคยได้เยอะอย่างนี้เลยนะครับทุกคน
ใช่
ข้อนี้ โอ้โห มีปลาขยงนะครับ ขยง
ขยงหนึ่ง
ตะเพียน
กระมังบ้านนี้กระมัง
กระมัง
อันนี้ฉลาดอันนี้ก็กระมัง
ฉลาด เอ้ยขยงสองตัว
ไหน
นี่ เอ้ยอันนี้อะไรกระดี่นาง
อุ้ย
สวยด้วยสวยด้วยเดี๋ยวนะทุกคนดูปลากระดี่นางนะครับ
นานๆทีจะได้เห็น
นี่ อันนี้เรียกปลากระดี่นางนะครับตัวสวยเลยเนาะ
ใช่
โอ้โห อ่ะน้องโฟนไปปล่อยก่อนเดี๋ยวมันจะตุยซะ
ไปกันทุกคนเดี๋ยวจะไป ปล่อยน้องปลากันนะคะ บ๊ายบายน้องปลา ไป
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันเดี๋ยวเราปลดปลากันเลยนะครับ ไอตัวนี้สำคัญ ไอตัวแหย่งนี่สำคัญ
ใช่
เงี่ยงมันเนี่ย เงี่ยงมันเนี่ย สำคัญมาก ทุกคนผมว่าเรามากลางคืนได้นะเนี่ยนะ
น่าจะได้ แต่แขนพ่อสิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอปลาไว้ตรงนู้น
แขนเริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหม
เริ่มดีขึ้นแล้ว
โอเค
วันนี้เราก็ ไม่ได้เอาถังมาตามเคยดี เราไม่คิดเลยนะว่าจะได้เยอะขนาดนี้เพราะว่าปกติอะ
มัน
ข้อนี้ไม่เคยได้เยอะสักที แล้วก็พอหว่านไปนะ มันชนมือยุบยับยุบยับเลยผมคิดว่าน้ำมันแรง แล้วก็ มันจะทำให้ลูกอะไปติดปูนแล้วมันก็ดังปึ๊ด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 ที่ไหนได้ปลานะครับ ผมว่าน่าจะมีหลายเนี่ยเพราะว่าหลังจากที่เมื่อวานฝนตกเนาะโอ้เพียน ไอ้กระมังเหรอ คนถ่ายรูปให้พ่อหน่อย แต่ท่อนี้ ใช้ได้เลย คนคงแบบคิดว่าไม่มีปลาด้วยครับเพราะว่าเมื่อวันสองวันที่แล้วไม่มีปลาเลย แล้วเมื่อวานก็ไม่มี แต่เมื่อวานเรามาเราเริ่มได้นะเมื่อวานเราได้ปลาสร้อยนะตรงเนี้ยได้ปลาสร้อย2 ตัว 3 ตัว
ใช่
ใช่แต่ปลาแบบเนี้ยปลาซ่าเนี่ยโขกน้ำแกงแกงส้มอร่อยมาก โขกน้ำแกงแบบเนื้อฟูมากเลย เดี๋ยวเราเก็บผักบุ้งมากับน้องโฟนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแกงส้มกัน ได้เราได้ปลาหมอตามเลย
เฮ้ย ไหนนี่ปลาหมอตาล
ไปปล่อยเถอะตัวมันเล็กหน่อยเดียว อ่ะไปน้องโฟนไปปล่อย
โหได้ให้หนูไปปล่อย
ทุกคนครับเดี๋ยวเราไปท่อข้างหน้ากันต่อเนาะเดี๋ยวให้น้องโฟนเอาปลาไปปล่อยไปน้องโฟนไป
ปลาหมอตานโอ้โหแล้วน้องจะยัดใส่หนูไหมเนี่ย
ไปยักษ์แล้ว
หนูกลัว
อ้าวโห พอเอง
น้องมันดิ้นอะ
ไปขึ้นรถ
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปทอดต่อไปกันนะคะ